ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องหมีพาเที่ยวนะครับก็กลับมาตลาดไอยราอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ เนาะเดี๋ยวเราพาไปชมกันดูนะครับว่าวันนี้ยังมีทุเรียนหลงเหลือเยอะอยู่อีกไหมนะครับว่าโลละเท่าไหร่นะครับมาครับตามมาครับ นะครับเริ่มจากร้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของทุเรียนนะครับขายเป็นอ่าน่าจะขายเป็นกิโลนะครับตรงนี้โลละแปดสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าต้องน่าจะยกเข่งนะครับ นี่ ก็มียังมีแบบเยอะๆอยู่เลยนะครับก็อันนี้เห็นเขียนป้ายติดไว้นะครับก็บอกว่า อ่าสุกนะครับ น่าจะเป็นทุเรียนหมอนทองสุกแล้วนะครับพร้อมจัดจำหน่ายนะครับ เนี่ยครับก็ร้านนี้ก็น่าจะขายเป็นเข่งนะครับ อ่าครับผม ครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูน้องนะครับกำลังปอกทุเรียนอยู่เลยนะครับ ให้ดูนะครับการปอกผลไม้นะครับ แต่น้องเขาเป็นชาวต่างชาตินะนี่ ครับผม อ่ะ ให้ดูอีกอีกภูหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะครับมาต่อนะครับนี่ครับ มีขีดละสามสิบห้าบาทและขีดละสามสิบบาทนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะขาย มีแพ็คละสามสิบบาทนะขีดขีดละสามสิบบาทเนี่ยนะครับ นี่ขีดละสามสิบบาท อืม นะ แล้วตรงนี้ก็จะขีดละสี่สิบบาทนะครับสวยมากเลย สวยมากเลยขีดละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีทุเรียน ขายเป็นกิโลนะครับนี่ อันนี้ก็มีนะครับแต่ว่าแพ็คเนี้ยอย่างเงี้ยไม่มันก็ไม่ แต่ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพวกที่อยู่ในตู้ครับ ก็จะเห็นเป็นเนื้อสวยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นลูกนะครับ หมอนทองนะครับโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขายปลีกนะครับขายปลีกลูกเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็นี่ฮะ อันนี้เหมือนทุเรียนเหมือน แตกแล้วนะอืมครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูร้านอื่นครับนี่ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะฮะ เป็น ตะกร้าเลยนะครับอันนี้ก็สามแพ็ค สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ขีดละสามสิบห้าบาทนะครับในตู้นะครับอย่างสวยเลย แพ็คละหนึ่งร้อยบาทก็มีแต่ว่าเนื้อน่าเป็นช้ำๆแล้วนะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมี พวกทุเรียนอบกรอบนะครับขนุนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขีดละสี่สิบบาทแล้วก็แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับ ไปดูตรง ด้านหน้ากันต่อดีกว่าครับ ร้านนี้ก็มีทุเรียนจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นขีดละเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตรงด้านหน้านะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับขายเป็นแพ็คนะครับ แพ็คละสองร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนตรงด้านหน้านี้นะครับ ก็ขายขีดละสามสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ หมอนทองนะครับ ก็มี นี่อะไรขีดละสามสิบห้าบาท ถ้าสองแพ็คก็น่าจะขายเป็นแพ็คแต่ว่า ขีดละสามสิบบาทจากสามสิบห้าบาทนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ใช้ขีดละสามสิบห้าบาทสามสิบบาทนะครับ แต่ว่าเขาขายเป็นแพ็คนะ แต่ถ้าซื้อสองแพ็คขึ้นไปนะขีดละสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีมังคุดโอ้มังคุดก็ยังสวยอยู่เลย นี่ครับมังคุดก็สวยนะนี่ ขายเป็น แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อืมครับผมครับ นี่ครับเรามาเดินถนนทุเรียนเลยดีกว่าก็แล้วกันนะครับก่อนหน้านี้ก็โอ้โหช่วงหน้าทุเรียนบูมบูมมันก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับก็ ทุเรียนก็ลดลงนะครับแต่ก็จะมีขายในส่วนของขีดละสามสิบบาทขีดละห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ มีทุเรียนทอดกรอบนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมี ขีดละสี่สิบบาทก็มีนะครับตรงนี้ขายเป็นแพ็คนะครับ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ อืม นะครับก็ยังมีทุเรียนจัดจำหน่ายอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะมีขีดละ สามสิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทห้าสิบเก้าบาทนะครับอย่างตรงนี้นะครับก็ขีดละสี่สิบบาทนะครับ ถ้า ถ้าเป็นแพ็คก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับผมต่อร้านด้านหน้านะครับก็จะมีขีดละ สี่สิบบาทนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทอง ป่าละอูนะครับขีดละสามสิบห้าบาทนะครับ อืมครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีขีดละสี่สิบห้าบาทนะครับดูดี อันนี้ก็สวยนะครับ อ๋อสวยๆเลยนะ ก็ถือว่าก็ยังถูกอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ขีดละสามสิบบาทครับแล้ว อันนี้แพ็คหนึ่งอันนี้ก็น่าจะแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนร้านนั้นหน้านะครับนี่อันนี้ก็ ขีดละสี่สิบบาทนะครับสี่ขีดละสี่สิบบาทนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ อันนี้ขีดละสามสิบห้าบาทก็มีนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับที่เห็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็ขายเป็นแพ็คนะครับอู้สามร้อยบาทดูดิ สามร้อยบาทก็เยอะอยู่นะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยแปดสิบบาท ชะนีก็มีนะฮะ อืม สวยๆเลยอันนี้ก็ขีดละสี่สิบบาทนะครับ สี่สิบบาทนี่สวยมากขีดหนึ่งเนี่ยโอ้โห แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะขายเป็นแพ็คๆละหนึ่งร้อยบาทแล้ว ตรงนี้ละขีดละสี่สิบบาทนะครับอืม ครับ นะฮะ ไป ตรงนี้นะครับก็จะมีแพ็คละ หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ เห็นในตู้นะครับ ในตู้ก็จะมีขีดละ อ่าขีดละสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ขีดละสี่สิบบาทด้านบนนะครับ นี่ฮะ ขีดละสามสิบห้าสี่สิบนะครับไป เดี๋ยวเราพาไปดูร้านอื่นเนาะ มา อันนี้นะครับก็ขีดละสี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ อืมดูดิ ครับ ว่าตรงนี้ ในแพ็คเนี่ยก็ขีดละสามสิบห้าบาทนะครับ แต่ส่วนด้านในนะครับก็ขีดละสี่สิบบาทนะนี่ สวยๆนะครับก็มีมาซื้อเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ขีดละสามสิบห้าบาทนะครับทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟ ศรีสะเกษนะครับแล้วก็ถ้าเป็นป่าละอูเนี่ยก็ขีดละห้าสิบห้าบาทนะครับ ขอดูป่าละอู อืมป่าละอูก็สวย อันนี้ภูเขาไฟศรีสะเกษก็สวยครับอืมนะฮะ อันนี้ก็จะมีแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะขีดละสามสิบห้าบาทนะครับ ลองลองมาดูตรงร้านนี้ก็ขีดละสามสิบห้าบาทนะครับ เป็นแพ็คก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมีหมอนทองศรีสะเกษขีดละสี่สิบบาทนะครับ โอ้ไป นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะ เวลานี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ ทุเรียนนะครับแต่ว่าร้านก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะลดลงมาละแต่ว่าโดยทุเรียนก็ ยังมีขายในราคาที่แบบว่าเออ ก็เหมือนกับนะตอนที่บูมบูมนะครับอันนี้ก็ อันนี้ขีดละสี่สิบห้าบาทนะฮะนี่ หมอนทองศรีสะเกษนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็จะมีหมอนทองจันทบุรีนะครับขีดละสามสิบห้าบาทนะครับ เออไป เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านด้านหน้าก็มีนะฮะ โอ้อันนี้ภูใหญ่มากเลย ดูดิ ภูใหญ่ๆเลยนะฮะ อันนี้ก็แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้น่าจะร้านปิดนะครับ มาดูตรงป่าละอูนะฮะอันนี้ป่าละอูก็มีแพ็คสวยๆเลย โอ้อันนี้สวยครับนี่ นะครับสวยๆนะครับใส่แพ็คไว้อย่างสวยเลย อันนี้ขีดละสี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราลงเดินไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับเกือบจะสุดทางละ ก็ นี่ นะครับก็มี ทุเรียนนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็น ทุเรียนขีดละสี่สิบบาทนะครับ นี่ครับผมเราก็จะมีสามสิบบาทด้วยนะครับอันนี้ขีดละสี่สิบบาทนะครับ อันนี้อันนี้แพ็คละ หนึ่งร้อยบาทก็มีนะครับ ครับ ก็นี่ครับก็เรามาตลาดไอยรานะครับช่วงใกล้จะศาสตร์จีนนะครับพรุ่งนี้นะครับ เอ่อเป็นเทศกาลศาสตร์จีนก็จะมี ผลไม้มาจัดเป็นแบบนี้ครับ ชุดไหว้เก้าอย่างนะครับห้าอย่างก็มีเนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้เก้าอย่างนะครับ อันนี้ก็
แล้วเก้าอย่างอะครับ
ห้าอย่างก็มีเจ็ดอย่างก็มีนะฮะ แล้วก็ ตรงด้านหน้าก็จะมีพวกแอปเปิลต่างๆนะครับ ลูกละสิบบาทยี่สิบบาทสิบห้าบาทนะครับ กล้วยก็มีนะครับน้ำดอกไม้มะม่วง นี่ครับกล้วย นี่ครับ ช่วงนี้ก็จะมีกล้วยมาจัดจำหน่ายนะครับ อืม อะไรเนี่ย แอปเปิ้ลลูกละสิบห้าบาท สาลี่ลูกละสิบบาทยี่สิบบาทเราก็จะมีกล้วยนะฮะ ลำไยนะฮะนี่ครับอันนี้ก็จะขายเป็นชุดนะครับ ผลไม้เจ็ดอย่างเก้าอย่างห้าอย่างนะครับ โอเคครับผม ครับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสับปะรดไหว้นะครับ ลูกละสามสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าต้องซื้อ สิบลูกขึ้นไปนะครับถึงจะได้ในราคาสามสิบห้าบาทนะครับ ก็จะมีแก้วมังกรนะครับส้มโอสา ส้มโอทองดีนะครับสามสิบบาทนะครับ ลำไยนะครับกล้วยเนี่ย เออเดี๋ยวให้ดูนะครับกล้วย ในร้านนี้ก็จะมี หวีละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็อยู่ที่ไซส์นะฮะ อ่ะอันนี้นะครับกล้วยหวีหนึ่ง ก็ แต่ว่าถ้าหวีเล็กๆก็แปดสิบห้าบาทนะครับ ช่วงนี้ถ้าซื้อกล้วยก็น่าจะราคาสูงนิดนึงนะฮะ แล้วก็มังคุดนะครับยี่สิบบาทนะครับโลนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะฮะ นี่ด้านหน้า ก็เห็นมีทุเรียนอยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อด้านในก็มีการแกะอยู่นะครับส่วนในตู้เนี่ยอ๋อ มีป้ายบอกไว้เนี่ยแพ็คละสองร้อยบาทนะครับ นี่ฮะแพ็คละสองร้อยบาทแล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะมีขีดละห้าสิบห้าบาทแล้วก็สี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ฮะ อืม นะ แล้วก็มีทุเรียนทอดกรอบนะครับแล้วก็จะมี ทุเรียนเป็นลูกๆนะครับ อืม นี่ครับ ก็ช่วงนี้ใครอยาก กินทุเรียนก็แวะมาได้นะครับตลาดไอยรานะครับ เห็นร้านข้างๆนะครับอะโวคาโดนะครับ สามกิโลสองร้อยนะครับนี่ โอ้โห พันเอศูนย์สามสี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ช่วงนี้แล้วก็มีลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรไม่รู้ว่าเนี่ย จำชื่อไม่ได้ นี่ครับ ขายเป็นถุงก็มีนะถุงละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อะโวคาโดบูธเจ็ดลูกกลมๆนะครับ อืมก็สวยนะสวยสวยสวย อันนี้ก็จะมีมังคุดโลละ สิบห้าบาทนะครับแล้วก็จะมีลำไยแบบว่า ร่วงๆแล้วครับโลละสามสิบแปดบาทครับ ร้านถัดมาก็ยังมีในส่วนของ ผลไม้ส้มโอนะฮะ ชุดของไหว้นะครับ ครับร้านนี้ก็มีทุเรียนเหมือนกันนะนี่ ก็มีแพ็คละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแพ็คละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเนื้อน่าจะ เอ่อเละละนะครับน่าก็จะเป็นเอาเป็นทำเป็นกะทินะครับ กะทิทุเรียนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ อืมมันก็มีอยู่ครับแต่ว่ามีน้อย แต่มันจะไม่บูมเหมือนช่วงอ่าที่เรามาถ่ายกันนะเวลานั้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแพ็คละหนึ่งร้อยเหมือนกัน เขาขายเป็นแพ็คนะหนึ่งร้อยบาทนะครับ อืมแล้วก็จะมีทุเรียนทอดกรอบนะครับ ส่วนในตู้ที่เราเห็นเนี่ยในนี้นะฮะ ขีดละห้าสิบบาทนะครับขีดละห้าสิบบาทก็สวยอยู่ เนื้อด้านในก็สวยอยู่นะฮะ ครับ ครับก็ เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของทุเรียนเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ขีดละสี่สิบห้าบาทนะครับตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นโลโลละสองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ อืม นี่ฮะ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็ขายขีดละสี่สิบบาทนะครับนี่ สี่สิบบาทนะครับก็สวยเนี่ยสวยสวย สวยๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นปลาละอู้นะครับ อันนี้ขีดละสามสิบห้าบาทนะครับ อืมเป็นลูกก็มี นะครับ ส่วนร้านนี้ก็จะมีแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปลาละอูนะครับ นี่ ด้านในก็มีนะครับเนี่ยฮะ ก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะหมดแล้วนะครับ ก็จะมีปะปลายนะฮะ อ่าซ้ายมือก็จะมีร้านนี้อีกร้านหนึ่ง อันนี้เป็นก้านยาวนะครับ นี่ฮะ นี่จะเป็นก้านยาวนะครับอืม ก้านยาวไม่ค่อยมีละ นี่ นี่ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครมานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตลาดทุเรียนไอยรานะครับนี่ ก็ถ้าใครมาเดินช่วงนี้คนไม่เยอะนะ ก็แนะนำนะครับมาดูกันได้นะครับ ราคาก็หยิบต้องได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีแม่ค้าเรียกนะฮะ ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากช่องหมีพาเที่ยวไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม